สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดครับผมครับเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขออกสี่ห้าเจ็ดห้าสี่ครับพี่น้อง งวดวันที่เก่าที่ผ่านมาครับ ก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะครับแตกทั้งบนทั้งล่างครับผม ครับพ่อเสิร์ชกับมาครับผมคนภูเขา อาจารย์เอปันโชคครับผม เซียนบุรีรัมย์ครับ เลขเด่นสามสำนักกับบ่พลาดเด้อครับผม ครับบ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ รวมไปถึงเลขวินพ่อกระนวลครับผมครับ ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมา ตามแนวทาง ให้ต้องงวดกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะ สิบเอ็ดธันวาคมหกสิบเจ็ดมาโชคดีกันต่อครับผม ครับ คลิปนี้ก็ เอาเลขเด่นพอลาดพร้าวไปพิจารณาครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี ก้าวมาเชียร์ครับผมไปพิจารณาแล้วก็ เลขวินพ่อกระนวลครับผมเลขวินหกตัวของเพิ่นลองเบิ่งในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะสี่สำนักนี้ทิศทางตัวเลขเพิ่นจะประกบคู่กันที่เก่าบ่ครับผม เลขวินพอกระนวล อาจจะอยู่ในกลุ่มนี้บ่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง แนวทางในงวดวันที่สิบเอ็ดธันวาคมหกสิบเจ็ดครับผมน้ำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพ่อลาดพร้าว เอฟ ซี ใจดีครับผมที่ให้แนวทางเด่นเดินดีแล้วก็ พ่อกระนวลครับผม ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขครับได้พ่อลาดพร้าวแล้วก็จะถิ่มคนภูเขาครับพี่น้องเนาะเพิ่นจิมา อ่า มักจะประกบคู่กันครับผมเทียบเคียงกันเบิ่งครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะ ครับพ่อลาดพร้าวงวดว่างหัน เข้าเจ็ดแล้วก็เข้าห้าครับพี่น้องเนาะห้านี่ไปทั้งบนทั้งล่าง เจ็ดนี่อยู่บนแล้วก็ห้ากับเจ็ดก็ประกบคู่กันครับ นี่ครับพี่น้อง เลขเพิ่นมักจะประกบคู่กันเยอะเด้อครับผมครับ แต่ว่ากับแปลกครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ประกบย่ำใดจิบ่ค่อยมา งวดว่าหันก็เลยบ่ประกบครับ ถือเขตให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง งวดนี้มาแล้วเด้อครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง สิบเอ็ดธันวาคมหกสิบเจ็ด ครับ สูตรที่หนึ่งได้แปดกับเก้าครับผม สูตรที่สองได้แปดกับหนึ่ง ชนแปดได้ครับผมงวดนี้ชนแปด ครับ ชนสองงวดที่ผ่านมาเข่าได้ครับผมครับ มาครับพี่น้องเนาะตัวที่ชนนะมาครับผม สองงวดแล้ว งวดนี้ชนแปดครับพี่น้องเนาะ ชนกันที่แปดครับผม ครับถ้ามาก็ได้เฮกันครับผม แปดจะไปใส่กับหยังครับ นี่นะครับพี่น้องพ่อลาดพร้าวสำนักแรก สูตรเก้ามาเชียร์ครับผม สำนักที่สอง ก็หันก็มีความ ใกล้เคียงกันเลขเด่นคือกัน เหมือนกันห้าตัวครับผมเอาเหมือนกันสามตัวมาเลยครับผมเนาะห้าหกเจ็ด งวดนี้ครับผม เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรเก้ามาเชียร์ด้วยครับผมพี่น้องสูตรเก้ามาเชียร์ เก้าศูนย์หนึ่งครับผม ก็ว่างหันกอดข้อกันมาห้ากับเจ็ดก้อนนั้นๆกอดข้อกันมาเก้าศูนย์ ครับ เอา เทียบเคียงเบิง ชนเก้ากับหนึ่ง ชนเก้ากับหนึ่งเด้อครับพี่น้องชนเก้ากับหนึ่ง หรือจะออกเก้าหนึ่ง คือสิข้องเก้าอีกแล้วครับพี่น้อง เอาพิจารณาเบิง เทียบเทียบเบิงหลายๆเสี้ยนครับผม ก็มาเชียร์และพ่อลาดพร้าวชนกันที่ เก้ากับหนึ่ง งวดที่แล้วชนกันที่ห้าหกเจ็ดครับผม เอาเบิง เด่นเดินดีประกอบไปนำครับผมมัน เด่นเดินดี ว่าหันเข้าที่เจ็ดครับผม งวดนี้หนึ่งสองสามครับพี่น้องเนาะ เท่ากับว่า เลขหนึ่งชนกันสามสำนักครับผม พอลาดพร้าวกับมีหนึ่ง เด่นเดินดีกับมีหนึ่งครับผมเก่ามาเชียร์กับมีหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ ชนกันที่หนึ่งเด้อครับผม ชนกันที่หนึ่ง สามสำนักชนกันที่หนึ่งครับ จะมาบ่ครับผม ว่ากันตามข้อมูลครับพี่น้องเนาะ ตามสูตรเฮ็ดใดจังสี่ครับผม ตามที่เพิ่นให้มา ครับ เอาอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะ พ่อกระนวลทิศทางตัวเลขเพิ่นจะไปจังใดครับผม เมื่อว่าหัน พ่อกระนวลเพิ่นก็เข้าหาเจ็ดอยู่เด้อครับผมเข้าห้าเจ็ด ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ เลขวิน พ่อกระนวล ศูนย์สามเก้าห้าศูนย์สามหนึ่งห้าสองสี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง สี่ครับ เพิ่นเน้นที่ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งไปนำกัน ตอนนี้ เลขเห็นก็คือหนึ่งครับผมเด่นที่หนึ่งอยู่ ครับ เด่นกันที่หนึ่ง เพราะว่าในชุดวินของเพิ่นเนี่ย สิบ่อยู่ในกลุ่มของที่เว้ามาว่าหันปานใดเด้อครับผม ครับ จะเห็นชนหนึ่งอย่างเดียวชนหนึ่งกับสามนี่ของ ชนหนึ่งสองสามของ เด่นเดินดีครับผม ชนศูนย์กับหนึ่งเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ชน หนึ่ง พอลาดพร้าวครับผม ครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทางสี่สำนักครับผมครับพ่อลาดพร้าว เด่นเดินดีสูตรเก้ามาเชียร์อะไรกับ พ่อกระนวลครับ จะเห็นว่า อ่าเลข ที่ว่า เลขเด่นของสามสำนักครับพี่น้องเนาะจะชนกันอยู่ที่ เก้า กับหนึ่งเด้อครับพี่น้องเก้ากับหนึ่ง ครับชนกันที่เก้ากับหนึ่ง อ่ะโทษที่ครับผมชนกันที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะชนที่สุดเลย ก็คือหนึ่งแหละครับผม แล้วก็ ที่เหมือนเก่ามาเชียร์ก็จะเป็นเก่ากับหนึ่งครับผมพอลาดพร้าวครับ เก่ามาเชียร์จะชนกันสองตัวคือเก่ากับหนึ่ง ส่วนเด่นเดินดีจะชนที่หนึ่งครับผม นะครับมาเบิ่งเทียบกับเลขวินของพอกระนวล ก็จะมี ชนที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะชนที่หนึ่งแล้วก็มีศูนย์ มีสามครับผมที่ ชนกับเก่ามาเชียร์กับเด่นเดินดี ครับพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นข้อมูลเปรียบเทียบให้พี่น้องที่ได้เบิ่ง เอาท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมสิบเอ็ดธันวาคมหกสิบเจ็ด สองทุ่มครึ่งครับผมวันพุธสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ